สวัสดีครับทุกคนผมโนจากช่องดู Channel นะครับ วันนี้นะครับ LINE เกมเศรษฐีก็เปิดให้สุ่มหาจี้ใหม่ได้แล้วนะครับ เราไปดูวิธีการตามหากันนะ นี่นะครับจี้ใหม่นะ นี่นะ วิธีการตามหานะครับ ก็ตามหาทองคำแท่ง A บวกสองชิ้น ธนบัตร A สองชิ้น แล้วก็เหรียญ A อีกสองชิ้นนะครับ เพื่อนำมาแลกหมูร่ำรวย S นะ จากนั้นเราก็สะสมให้ครบตามจี้ที่เราอยากจะได้นะครับผม ความสามารถของจี้ โดรนแม่เหล็กทำลายลูกเต๋าเวอร์ชัน Dark นะ จี้นี้นะครับมีดูดหน้าหลังสี่ช่องเก้าสิบเปอร์นะครับมีโดรนก๊อปปี้ห้าสิบห้าเปอร์ถ้าไม่แสดงผลจะบวกเพิ่มทีละสิบเปอร์นะเมื่อฝ่ายตรงข้ามตกพื้นที่ของฉันนะครับก็จะมีโอกาสสี่สิบเปอร์ทำลายลูกเต๋าของฝ่ายตรงข้ามสอง turn นะ อ่า Dark บอทดอปโลซูเปอร์นะความสามารถของจี้นี้เนี่ย มีนะครับชาร์จโล่ทองเริ่มต้นที่ห้าสิบเปอร์นะครับชาร์จสูงสุดได้สองขั้นถ้าไม่แสดงผลจะบวกเพิ่มทีละสิบเปอร์นะครับเมื่อตก landmark ของฉันนะครับก็จะมีโอกาสห้าสิบห้าเปอร์เหาะไปสร้าง landmark ตรงพื้นที่ว่างพื้นที่ของฉันหรือจะเหาะไปซื้อเกาะก็ได้นะ เมื่อตกพื้นที่ของฝ่ายตรงข้ามก็จะมีโอกาสแปดสิบเปอร์ยกเว้นค่าบันทางแล้วก็สุ่มไปพื้นที่ว่างที่อยู่ใกล้ที่สุดใช้ได้สองครั้งนะครับผม มีจี้อื่นเข้ามาด้วยนะ มีนะครับอ่า Dark จรวดอวกาศคำสาป มีมาสองเวอร์ชันนะครับมีเวอร์ชันธรรมดากับเวอร์ชัน Dark นะ Dark กระต่าย ส่งแม่เหล็กนะครับมีมาสองเวอร์ชันด้วยกัน อ่ากระต่ายกินเกี๊ยวนะครับก็มีมาสองเวอร์ชันด้วยกันนะครับ อุปกรณ์เขียนแบบนักดาบตามใจชอบมีมาสองเวอร์ชันด้วยกันนะ อ่ามีจี้ อื่นๆด้วยนะนี่นะครับดูเอานะครับ มีจี้ที่ใช้เงินจริงสุ่มด้วยนะ นี่นะครับ นี่นะนี่นะเวอร์ชัน Dark นะครับ จี้เนี้ยมีชาร์จโล่ทองห้าสิบเปอร์เนาะ ชาร์จสูงสุดที่สองขั้นทำให้แสดงผลจะบวกเพิ่มทีละสิบเปอร์นะครับ เมื่อตกพื้นที่ของฉันก็จะมีโอกาสสิบห้าเปอร์ล็อกมือคุณแล้วก็สุ่มข้ามไปทางคูณสองคูณสี่คูณแปดนะยังไม่หมดนะอ่ามีป้องกันกันบังคับย้ายแปดสิบห้าเปอร์ใช้ได้สองครั้งด้วยว้า <laughs> แต่ว่ามันต้องใช้เงินเงินจริงซื้อนะครับ ซื้อมาสุ่ม อ่าแต่ที่ผมจะมาทำเนี่ยใช้เพชรสุ่มนะครับ ไปเราไป สุ่มกันนะ มันมีขายที่ตรงนี้นะครับ ปั๊บ ตรงนี้ใช่ไหม นี่นะอันนี้ใครอยากจะใช้เงินจริงซื้อ อ วัตถุดิบทำให้เป็น Dark ก็ได้นะครับ หรือใครจะใช้เพชร ทำให้เป็น Dark ก็ได้โดยหา S สามชิ้นนะ อ่ะมาซื้อเลยนะครับ ซื้อ สามพัน ได้สิบแพ็คใช่ไหม สามพัน ได้สิบแพ็คเดี๋ยวผมจะซื้อไปสัก สองชุดสองชุดก็หกพันเนาะผมมีเพชรเท่าไหร่เมื่อกี้สอง สองแสนเก้าเนาะสองแสนเก้าหมื่น อ่ะ สองชุดนะครับหกพัน หกพัน ไปดูกันนะหกพันจะได้สักจี้ไหม ปั๊บ ตรงนี้นะตรงอีเวนต์นะครับ มา เปิดกัน ทองคำแท่งจงมาเยอะๆนะ นะจ๊ะนะจ๊ะ <laughs> แหม จะหน่วงทำไมเนี่ยมันหน่วงนะทุกคนมันหน่วงนะ อ่ะมาเปิดเลยนะครับ อีบวกไหม ทองไหมไม่ทองนะไม่ทอง เฮ้ย เอ ก็เป็นทองนี่หว่า มา เอ บวก โอ้โหยังไม่เจอ เอ บวกเลยนะครับ ยังไม่เจอ เอ บวก เออโอ้โหยังไม่เจอ เอ บวกนะ อืมยังนะยังนะทุกคน เฮ้ย เดี๋ยวนะ เอ บวกยังไม่ออกเลย โอ้โหสุดยอด โอ้โห เอ ล้วนๆ แสงขึ้นสามอันนะ ยังยังไม่เจอสีทองเลยทุกคน ยังไม่เจอทอง เอ บวกเลย เออ เจอแต่ธนบัตร <laughs> กับทอง เอ เฮ้ย บักปะเนี่ย ฮะ ไม่นะ <coughs> เดี๋ยวนะ จะหกพันไม่เจอบวกเลยโอ้โหตัวอะไรขนาดนี้วะ อือหือ อ่าเดี๋ยวทุกคนผมยังไม่เจอ เอ บวกเลยเนี่ย เอ โอ้โหพึ่งมา <laughs> จะหมดไปหกพันแล้วพึ่งมานะโอ้ตายตายตาย เออคอยยังชั่วหน่อยโอ้โหตายตายตาย หกพัน เอ่ออย่าบอกนะว่าได้ไอ้บวกสามอัน <laughs> หกพันได้ไอ้บวกสามอัน ปิดคลิปเลยได้ไหมเนี่ย <laughs> จะร้องไห้ หกพันได้ไอ้บวกสามอัน โคตรซวยอ่ะเนาะ เออเอาเอาลืมลืมลืมมาตรงนี้มาตรงนี้ปั๊บ อืม เรียบร้อย อีกชุดนึงแล้วกัน อ้าวยังไงเนี่ย หักไปแล้ว นี่นะ ชุดที่สองนะชุดแรกหกพัน หกพันได้ไอ้บวกสามชิ้น เดี๋ยวดูชุดที่สองนะ มันหน่วงทุกคน ซื้อวัตถุดิบมาแล้วมันหน่วง หน่วงไม่พอ A บวกไม่ออกด้วยเจริญพร ผมเนี่ยจะทำไอ ไอไออะไรนะ บอทกับดักโล่เอ้ยสองอันโอ้เขายังชั่วหน่อย <laughs> แหม ไม่มาเลยนะ เออเท่าไหร่เนี่ย ช่างมันเดี๋ยวค่อยไปดู เออเริ่มมาแล้ว ใจหายแวบเลย ชุดแรก ได้อีบวกสามชิ้น ทอง หมายถึง A บวกสีทองไม่ใช่ A A สีทอง อืม หายไปละ มาเป็นพักๆเฮ้ย แหม มาเยอะหน่อย เออเฮ้ย เอ เอ บวก เอ เต็ม เดี๋ยวไป ไปดูก่อนนะว่าผมได้ A บวกเท่าไหร่ เก้า เดี๋ยวนะเก้ามันหาเท่าไหร่วะเนี่ย อ่า อะไรนะ วัดดอปโลซูเปอร์ใช่ไหม หา S หกชิ้น เท่ากับ A บวกสิบสองอันเนาะ A บวกสิบสองอัน ตอนนี้ได้มาเก้าขาด A บวกสามอันไป ไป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  ไปขาย วัตถุดิบที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกันนะ ปั๊บ โอเคไปต่อ A บวกอีกสามอัน ถ้าเกิดใช้เพชรครบสองหมื่นเนี่ยมันจะได้ ไอ้วัตถุดิบ dark ป่ะวัตถุดิบที่ทำให้เป็น dark อะ ผมซื้อไปเท่าไหร่ละหมื่นสองอะ หมื่นสองขายอีกแปดพันใช่ไหม เอบวกลูกโอ้โห ยากไปไหนวะเนี่ย เอ เอ เอโอ้ โอ้เอบานเลย อืม หมื่นสองยังไม่ปิดจี้ธรรมดาเลยโอ้โคตรสวยอ่ะอ้าวลืมอีกแล้ว โอ้จี้แรกก็บรรลัยทุกคน ปั๊บ รอมันหักก่อนนะ อืม สามชุดแล้วนะ หกสามสิบแปด ผมว่าจะทำสองจี้ ว่าจะทำ อ่า บอทโล่เนาะ โอ้มันหน่วงอ่ะทุกคน หวยยิบหายเลยเกม <laughs> โอ้ตาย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  ดูดิหมุนอะไรนานขนาดนั้น หมุนนานไม่พอไม่ให้บวกกูด้วย เออ มาแล้ว เออ ใกล้ครบแล้วใช่ไหม อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง เอ แหมจะดึง ดึงเชงไว้ทำมะเขืออะไรเนี่ย มา ไม่มาอีกนะ มายังยังอีก มาแล้วละมั้งโอ้แสงขึ้นขนาดนี้ไม่มา โอ้ โคตรสวยอะไรกระดาษดีวะ หรือว่าอีเวนต์มันยากวะ เอโอ้โหตายตายตาย เอ โอ้โห ไม่มาอีกอ่ะ เต็มอีก อืม โหนะโหนะ เกมก็หน่วง วัตถุดิบก็ไม่ค่อยออกอ้าว เอโอ้ยมาเลยเยอะแยะเอกูอยากได้เอบวกเพื่อน เออครบแล้ว ชี้แรกหมื่นแปด โอ้จะบ้าตาย เอามาสองอันเลย ผมว่าจะทำกระต่ายส่งแม่เหล็กด้วยนะ เอาสักสองจีก็พอละอ่าโอเคโอเค เดี๋ยวลองไปรับก่อนไหม ได้มาสิบห้าอันอ่ารับนะครับรับปั๊บ ปั๊บ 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 ปั๊บอ่า บอท drop โล่ซูเปอร์นะอ่ะเอาบอท drop โล่ซูเปอร์ก่อน ปั๊บ อ่ากระต่ายส่งแม่เหล็ก กระต่ายส่งแม่เหล็ก นี่นะกระต่ายส่งแม่เหล็ก หาเดี๋ยวนะหา S ห้าชิ้น A บวกก็สิบ สิบชิ้นเนาะเออ ตอนนี้ได้ A บวกมาสามมันเหลือสามใช่ไหมผมต้องหาเพิ่มอีกเจ็ด หาจี้ที่ ที่น่าสนใจในอีเวนต์นี้นะมีนี่แหละจรวดอวกาศคำสาปแต่ผมมีแล้วไงจี้เนี้ยผมทำไปแล้วนะครับทำตั้งแต่อีเวนต์มันมา อ่าครั้งแรกอะ กะจี้นี้ บอทที่บอทเนี่ยเนี่ยบอท drop โลซูเปอร์นะครับสองจี้เนี้ยน่าสนใจส่วนไอ้ กระต่ายส่งแม่เหล็กเนี่ยผมจะทำเก็บไว้เอาไว้เล่นเดียวสี่เผื่อในอนาคต อ่า stream เล่นเดียวสี่นะ ไป ต่อ โดนเท่าไหร่เนี่ย สามชุดใช่ไหมหมื่นแปด <laughs> หมื่นแปดตาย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 เอาหลงแล้ว ปั๊บ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อีกอีกชุดหนึ่งแล้วกัน ปั๊บ สี่ชุดชุดละหก หกพันใช่ไหม สี่ หกยี่สิบสี่ สองหมื่นสี่ ฮะเฮ้ยได้นี่ด้วยเหรอ หัวตาประทับอีเวนต์ รับไป อ๋อนี่ใช้เพชรครบสองหมื่นนะได้นี่นะครับไม้กายสิทธิ์ดาร์กนะ <laughs> ไป เปิด เอ เอ ได้สักเจ็ดชิ้นไหมเนี่ย ได้อีบวกอีกสักเจ็ดชิ้นไหม โอ้ ยากนะเนี่ยรู้ว่าผมดวงไม่ดีวะ เออเหลือเหลือเท่าไหร่ เหลือหกแล้วก็ได้บวกมาสี่แล้ว เหลือหกเหลือหก เฮ้ยเต็มแล้ว เดี๋ยวผมขอขายวัตถุดิบที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกันนะ ผมขายเสร็จแล้วไปไปสุ่มกันต่อนะครับผม เดี๋ยวไปดูกัน ขาดนะครับขาด A บวกอีกหกชิ้นนะ A บวกอีกหกชิ้น จะได้ไหมเนาะ หกชิ้นเองลูก A อ่าเหลือห้า ห้า เดี๋ยวนะห้าเหลือสาม เอ มา ไม่มา เอ เอ มาไหมเหลือสองแล้ว ต้องทำเป็น dark อีก <laughs> โอ้ ซื้อเอาหรือว่าจะใช้เพชรสุ่มดี โหเอยากนะเนี่ย หรือว่าผมไม่ หรือว่าผมดวงไม่ดี <laughs> โอ้ยังไม่ปิดเลย เฮ้ย ขาดอีกสอง แถมต้องหา dark อีก หา dark ก็ใช้ S สามอันใช่ไหม เท่ากับหกอัน เดี๋ยวนะหกบวกสองเป็นแปด ตอนเนี้ย เหมือนจะขาด A บวกแปดชิ้นน่ะ ไปต่อ ปั๊บ ปั๊บ ชุดหนึ่งไหม อีกชุดหนึ่ง ปั๊บ หกห้าสามสิบสามหมื่น สามหมื่นเพชร จะบอกนะสามหมื่นที่สองจี อืม อะไรแล้วเนี่ย โคตรหน่วงเลย ตอนที่ซื้อวัตถุดิบมา น่ะหมุนอีกแล้ว เอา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  <laughs> จะหมุนนานแค่ไหนเพื่อน เฮ้ย นานไม่พอไม่ให้ A บวกแล้วด้วย มาไหมเนี่ย เออ A บวก เออตอนเนี้ย ได้แล้วกระต่ายส่งแม่เหล็กต่อไปจะทำให้เป็น dark เอ ทำให้เป็น dark ก็ต้องหา A บวก อ่าอีกหกชิ้น เหลือห้า เอ เอ เหลือสี่ เอ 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 ได้ซื้อเพิ่มอีกแล้ว <laughs> ไม่น่าปิดแล้ว เออเหลือสาม อืม เหลือสอง เออเอ ไปรับก่อน ไปรับก่อน รับ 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 รับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น รับ อ่า เดี๋ยวนะกระต่ายส่งแม่เหล็กนี่ไงกระต่ายส่งแม่เหล็ก อ่า ต่ายส่งแม่เหล็กปั๊บ อ่า เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ รับ รับบอทไอเนี่ย อ่าบอทดรอปโลสเปอร์เอ้ยจำชื่อไม่ค่อยได้นะอ่านี่เอาจี้นี้ก่อน อ่า เป็น dark ไปแล้วนะ เป็น dark ไปแล้ว ต่อไปก็เหลือ กระต่ายส่งแม่เหล็กใช่ไหม อ่า นี่นะกระต่ายส่งแม่เหล็กนะครับ ขาด S อีกหนึ่งอันใช่ไหม S อีกหนึ่งอัน S อีกหนึ่งอันใช่หรือไม่ อยู่ตรงไหนวะ มีปะเนี่ย ฮะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เฮ้ย หรือต้องซื้อเนี่ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ยังไงวะ ยังไงวะ แป๊บนะ เฮ้ย ต้องซื้อเหรอ งานเข้า <laughs> โอ้ ผมต้องไปซื้อ โอ้ แล้ว S ที่เกิดมาเหรอวะ S เกินมาสองอันน่ะ อืม โอ้ เกินมาเฉยเลย <laughs> โอ้ ผมก็นึกว่า ใช้ อ่า S สามอันแลก วัตถุดิบ ไอ้ที่ทำให้ให้เป็น G Dark ได้ อีเวนต์นี้มันไม่มีนะทุกคน ใช่ไหม ผมหาไม่เจออะ อ๋อ แสดงว่า น่าจะสะสมนะใช้เพชรสะสมถึง สองหมื่น แล้วจะได้ เนี่ย วัตถุดิบ S ไม่ใช่ดิ วัตถุดิบทำให้เป็น G Dark หนึ่งอัน ส่วนที่เหลือต้องซื้อ ตาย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  อ่า เดี๋ยวนะ อีเวนต์นี้ผมใช้เพชรไปเท่าไหร่วะเนี่ย สามหมื่น สามหมื่นได้หนึ่งจี้ Dark บวกกับหนึ่งจี้ธรรมดา แล้วต้องไปเติมตังค์ทำให้เป็น Dark อีก โห หมดเยอะเนี่ย ถือว่าแพงนะ อ่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่ทำก็ขอให้หมดกันน้อยๆ ขอให้โชคดีกับอีเวนต์นี้นะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ไปแล้ว บ๊ายบาย